43,000มีแค่นี้เหรอ เดี๋ยวมาดูว่า 43,000 เครื่องนี้ลูกค้าซื้อไปจัดไปมีอะไรบ้าง เครื่องนี้เป็น i5 13500 นะครับสำหรับการ์ดจอเครื่องนี้ก็เนี่ยที่เห็นกันก็เป็นตัว RTX 4000 Series 4060 Ti 8 GB ทั้งหมดตรงนี้จากแบรนด์ Deepcool นะครับ อันนี้คือเป็นภาพ มันคือตู้ปลาโค้งเครื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลย ไม่หมั่นไส้จริงๆเลยอ่ะ
ต้องสักหน่อยแหละ
สักหน่อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม BONMECOM2 วันนี้เราพาทุกคนมาประกอบคอมกันอีกแล้วนี่ในมือเลยตรงนี้ 43,000 43,000 มีแค่นี้เหรอ เดี๋ยวบอกแค่นี้ก่อน ถ้าเอาสเปคหลักของมันก็อาจจะไม่ถึงราคานี้ถึง 43,000 เนี่ย เดี๋ยวมาดูว่า 43,000 เครื่องนี้ลูกค้าซื้อไปจัดไปที่กำลังจะประกอบกันณตอนนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจาก CPU ถ้า 43,000 ลองคิดดูเล่นๆว่าอยากได้ CPU อะไรประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งเป็นผมนี่ต้อง i7 นะ ต้อง i7 i7 Gen 13 อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ถึง เครื่องนี้เป็น i5 13500 นะครับ เป็น 14 core 20 thread ใช่ไหมวะ 10 core 16 thread 10 14 core 20 thread ถูกแล้วแหละ <laughs> วันนี้วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์จะแบบสมองจะแบบ slow down หน่อย <laughs> อ่ะ 14 core 20 thread ครับ กับ i5 13500 ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวแรมถึง 32 กิกเลยนะครับ เป็น DDR4 bus 3200 จาก Kingston Fury Beast 16 กิก 2 ตัวนะครับ ใส่เป็น 2 ตัวเป็น Dual Channel 16คูณ2รวมกันเป็น 32 กิกนั่นเองจากแบรนด์ Kingston Storage โอ้โห เยอะเลยนะครับ M.2 ถึง1 TB Read Speed 7,400 เมก Write 7,000 นะฮะ ก็คือค่าอ่านอยู่ที่ 7,400 เมก แล้วก็เขียนอยู่ที่ 7,000 ซึ่งสูงมากๆนะครับ แล้วก็ได้ความจุไปถึง1 TB จากแบรนด์ Sadak ตัวนี้ประกันศูนย์ถึง 5 ปีเต็ม มาต่อที่การ์ดจอเลยนะครับสำหรับตัวการ์ดจอเนี่ย 40,000 กว่า 4070 เนี่ยทำได้แน่ๆ หมายถึงว่าถ้าจัดหน่อยนะ ถ้าจัดปกติ 4070 ก็ได้ แต่ว่าก็สเปคอื่นๆ ก็จะไม่ได้แบบนี้ นึกออกปะคือถ้าลองคิดตามว่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ยผมไปจัด i7 CPU เป็น i7 แล้วก็การ์ดจอ 4070 ก็อาจจะอยู่ใน rate 40,000 กว่าเหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่ได้บอร์ด B Wi-Fi Bluetooth แบบนี้ อาจจะไม่ได้แรมถึง 32 อาจจะไม่ได้ M. ถึง1 TB แล้วก็อื่นๆที่ยังไม่ได้พูดถึงก็อาจจะได้ในสเปคที่basic เริ่มต้น บอร์ดก็อาจจะเป็น B 760 ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว Wi-Fi Bluetooth M.2 ก็อาจจะเป็น 512 กิก RAM ก็อาจจะเป็น 16 กิก ถ้าไปเอา i7 แล้วก็การ์ดจอ 4070 อะไรอย่างนี้ มันก็เหมือนกับว่าต้องแลกกันในงบประมาณที่เท่ากันนะครับ ที่อยากได้สเปค CPU ดีกว่า การ์ดจอดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยนะฮะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน หรือว่าอยากจัดเต็มในสเปคนี้ แต่อยากได้ของอย่างอื่นแบบจัดเต็มอะไรอย่างนี้ เหมือนเครื่องนี้ก็จัดตามได้นะฮะสำหรับการ์ดจอเครื่องนี้ก็เนี่ยที่เห็นกันก็เป็นตัว RTX 4000 Series 4060 Ti 8GB จากแบรนด์ Inno 3D ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่จัดโปรโมชั่นไว้เริ่มต้นเลยสำหรับ 4060 Ti Inno 3D นะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ตัว 3 พัดลมเราก็มีตัวเลือกเป็นตัวถ้าเพิ่ม1,100ก็ได้เป็นตัว Gigabyte Gaming 3 พัดลมเผื่อใครที่แบบอยากได้ 4060 แต่ว่าอยากได้ 3 พัดลมก็มีตัวเลือกให้นะฮะหรือว่าอยากได้ตัวอื่นๆนะครับอย่างตัว 2 พัดลม 4060 Ti Gaming XTO MSI อะไรเงี้ยคือมีหมดเลยนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยแต่ว่าถ้าไม่อะไรมากคือแบบว่าขอแค่เป็น 4060 Ti ก็ได้ แต่ว่าเป็นแบรนด์ไทยนะเอ้ยเป็นแบรนด์ประกันศูนย์ไทยนะครับก็ตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้สูง มาดูต่อไปเลยดีกว่า power supply นะครับอ่ะต่อที่ power ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ใช้เป็น Montech นะครับจากแบรนด์ Montech เป็น power 750 วัตต์ 80 พัทไว้นะครับประกันศูนย์ตัวนี้ประกันเท่าไหร่อ่ะตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ประกัน 5 ปีหรือ 3 ปี ไม่ 3 ปีก็ 5 ปีแหละ <laughs> เดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งแล้วก็มาเกือบสุดท้ายแล้ว ชุดน้ำนี่คือ ทั้งหมดตรงนี้ จากแบรนด์ Deepcool นะครับ อันนี้คือเป็นชุดน้ำแบรนด์ที่เราเพิ่งเอาเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ผลการตอบรับก็ค่อนข้างดีนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นตัวเลือกที่สูงนะครับ เพราะว่า มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะหน้าตาที่ทันสมัย หน้าตาที่ทันสมัยเรียบง่าย ใส่กับเคสใส่กับคอมประกอบรูปแบบไหนก็เข้ากันได้ดี มันแบบเรียบง่ายเข้ากับได้ทุกๆเคสนะครับ มันก็เลยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ลูกค้าสนใจอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นชุดน้ำปิด 3 ตอน 360 มม จากแบรนด์ Deepcool นะครับเป็นตัวรุ่น LE 720นะครับ LE เนี่ยคือรุ่นคือหน้าตาแบบนี้ถ้าเป็น LE ก็คือหน้าตาแบบนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น LE 520 LE 720 ซึ่งมันต่างกันที่ชุดน้ำ2ตอนกับ 3 ตอนแค่นั้นนอกนั้นเหมือนกันทั้งหมดอย่างถ้าเป็นนี่เห็นไหม LE 520 ก็จะเป็น 2 ตอนแค่นั้นเลยนะฮะปั๊มน้ำทุกอย่างพัดลมเหมือนกันก็พัดลมอย่าง 520 ก็จะเป็น 2 ตอนพัดลมก็จะ2ตัวแล้วก็หม้อน้ำก็จะสั้นลงนั่นเองนะครับการระบายความร้อนก็ 3 ตอนก็จะดีกว่าอ่ะประมาณนั้นสำหรับตัวนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,690 ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาต่อที่ตัวเคสแล้วกันสำหรับชุดน้ำเนี่ยมันจะเป็นชุดน้ำที่มีความยาวกว่าปกติหน่อยนะเพราะว่าชุดน้ำปกติถ้าสมมุติ3ตอนก็ประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้จะมีภาคขยายเพิ่มมาตึ๊กอย่างนี้ประมาณเนี้ยเนี่ยมันจะยาวกว่าเพื่อนประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งมันอาจจะทำให้ใส่กับเคสบางตัวไม่ได้บางตัวนะส่วนน้อยเป็นส่วนน้อยนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ใส่ได้ปกติแหละอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเคสของเราจะใส่เป็นเคสอะไรเดี๋ยวแกะให้ดูด้วยนะครับ นี่เคสของเรา เห็นกล่องก็น่าจะรู้แล้วซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะคือเผื่อใครบอกโอ้พี่เบื่อแล้วตัวนี้ เดี๋ยวยังไม่ ได้ดูเลยนะฮะเป็นเคสที่แบบรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากแบรนด์ TSUNAMI เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาเป็นไงจริงๆเคยประกอบไปแล้วเคยประกอบไปแล้วสวยมากตัวนั้นน่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน จะบอกว่าช่วงนี้นะฮะเคสที่เป็นทรงตู้ปลาเนี่ยกำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรไม่รู้ว่าเพราะเราขายเยอะเหรอเขาก็เลยแบบเห็นแต่ว่ามันขายดีอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบทำมากันปึ๊บปึ๊บปึ๊บบับบับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเคสทรงตู้ปลานะฮะ ซึ่งเราถ้าขายนับเฉพาะเคสทรงตู้ปลาเนี่ยไม่ต่ำกว่า1,000เคสแน่ๆนะฮะอันนี้ก็เป็นเคสตู้ปลาแต่ว่าเป็นตู้ปลาที่ไม่เหมือนตู้ปลาปกติแล้วกันอ่ะเดี๋ยวให้ดู ก็ใครที่ถ้าติดตามทุกคลิปนะก็จะเคยเห็นมาก่อนแล้วแหละนี่ ภาพ มันคือ ตู้ปลาโค้งตู้ปลากระจกโค้งนะครับโค้งซ้ายโค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวานะครับแล้วก็ตรงมาแล้วก็ตัด ซึ่ง เนี่ยด้านหลังจะตรงนี้จะเป็นเหลี่ยม จะโค้งแค่ช่วงด้านหน้าตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นกระจก2ชิ้นนะครับ ชิ้นที่1คือตรงนี้ชิ้นที่1คือแผ่นนี้สามารถถอดได้แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ นี่คือชิ้นที่1แล้วชิ้นที่2ถอดไง หรือว่าเขาทำมาไม่ให้ถอดปกติถอดไหมปกติอ๋อมันทำมาฟิกเลยแต่ถอดได้นะครับถอดได้แต่ต้องขันน็อตนะครับเพื่อถอดอ๋อโอเค มันเป็นชิ้นติดมาเลยแต่ว่ากระจกเขาก็ ค่อนข้างหนานะครับค่อนข้างหนากับค่าตัวที่ เรียกได้ว่าถูกมากๆเนี่ย หนาไหม ประมาณสักประมาณเกือบ5มิลนะฮะคือจะว่า4มิลก็เกิน นะฮะน่าจะประมาณ5มิล5มิลนะครับสำหรับกระจกทำไมดูเหมือนนี้เล็กกว่า ชัดเจนอันนี้แค่ประมาณ3มิลนะครับ อันนี้ประมาณอันนี้3มิลแต่อันเนี้ย 4-5 มิล 4 มิลครึ่งถึง 5 มิลประมาณนั้นนะเพราะว่าในส่วนกระจกที่เป็นกระจกโค้งน่าจะมีผลด้วยที่กระจกที่ความหนาไม่ถึงอาจจะทำโค้งไม่ได้ อันนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ เพราะเท่าที่ดูเคสที่เป็นกระจกโค้งมาจะหนามากนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับตัวเคสตู้ปลาจากแบรนด์ซึมิมีชื่อรุ่นว่า Tsunami Aventure Z Pro Case 1266 นะครับประมาณนี้ชื่อยาวเกินนะครับอ่ะ ใครที่อยากจัดเครื่องนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่เพิ่มเงินเท่าไหร่จากเคสปกติที่จัดไว้ 1,000 บาทนะฮะก็คืออะไรคือเพิ่มเงิน 1,000 บาท หลายคนยังสงสัยว่าทำไมพี่ขายเคสถูกจังนะครับคือไม่ใช่ว่า 1,000 บาทเนี่ยคือราคาเคสนะคือจะบอกว่าปกติที่เราจัดสเปคแนะนำไว้เนาะนะฮะปกติลูกค้าก็จะเลือกจากสเปคแนะนำนี่แหละแล้วก็เพิ่มเติมปรับเปลี่ยนนะครับอื่นๆที่ตามความต้องการของตัวเองนะครับอย่างสมมุติว่าอย่าง CPU i5 Gen 13 13 500 4060 Ti เนี่ยจัดสเปคไว้สมมุตินะผมจำราคาไม่ได้สมมุติว่า 35,000อ่ะซึ่งมันก็มีเคสอยู่แล้วแต่ว่าเคสในที่นี้เป็นเคสที่สามารถเลือกได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะฮะเป็นเคสใน rate ราคา1,000 กว่าบาทที่เรามีไว้ให้ลูกค้าเลือกมากกว่า20 แบบ 20 กว่าแบบนะครับโดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินมันก็จะมีเคสทรง tower ปกติทรงตู้ปลาก็มีที่เป็นตู้ปลาตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยมีหลายแบบหลาย ดีไซน์ให้ลูกค้าได้เลือกที่ไม่ต้องเพิ่มเงินแต่ว่าตัวเนี้ยลูกค้าต้องเพิ่มจากเคสปกติมา 1,000 บาทนะฮะยังมีลูกค้าเข้าใจผิดว่าอันเนี้ยเคสราคาเคสแค่ 1,000 บาทหรืออะไรอย่างงี้ก็บอกว่าร้านพี่ขายเคสถูกมากครับอันนี้จะบอกว่าไม่ใช่ นะฮะจริงๆก็ราคาปกตินั่นแหละนะครับอ่ะไปดูกันว่าเครื่องนี้ประกอบออกมาแล้วจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่สวยมากเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่เรียบง่ายนะฮะเรียกได้ว่าเรียบง่ายไม่ได้มีไฟจัดจ้านนะครับไม่ได้มีไฟแบบจัดจ้านแต่ว่า มันก็ไม่ธรรมดานะ คือ จะบอกไงก็จะมีไฟของพัดลมเคสแล้วก็ไฟชุดน้ำมันก็เยอะเยอะ อลังการเหมือนเดิม <laughs> ก็คือถ้าใครใส่ตู้ปลาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ชอบความแบบว่าอลังการนะฮะใหญ่โตโอโถง <laughs> เพราะว่าเคสเขาก็บ่งบอกอยู่แล้วนะฮะเป็นเคสไซส์ใหญ่ กว้างนะครับแล้วก็พัดลมเยอะนะฮะซึ่งเดี๋ยวมาดูพัดลมเคสลืมบอกพัดลมเคสเนี่ยเขามีมาให้ถึง4ตัวด้วยกันนะฮะซึ่งเขาใส่มาด้านบนเนี่ย3ตัวแล้วนะครับแล้วก็ตรงด้านหลังอีก1ตัวนะครับทีนี้เราจะใส่ติดตั้งชุดน้ำใช่ไหมชุดน้ำเนี่ยเราจะไม่ได้วางด้านล่างอยู่แล้วนะครับตามหลักของฟิสิกส์แล้วชุดน้ำต้องอยู่ด้านบน <laughs> ซึ่งไม่เกี่ยวกับฟิสิกส์นะ แต่ว่ามันจริงๆคือ ชุดน้ำเนี่ยไม่สมควรที่จะเอาวางหม้อน้ำไว้ในแนวด้านล่างอยู่แล้วนะครับซึ่งมันต้องติดตั้งไว้ด้านบนหรือด้านข้างแนวตั้งนะครับแล้วก็ไม่ควรหันหัวทิ่มลงด้วยนะครับอ่ะตัวนี้เราจะต้องย้ายพัดลม3ตัวนี้ลงมาได้ไว้ด้านล่างนะครับก็เท่ากับว่าชุดน้ำจะอยู่ด้านบนชุดน้ำก็จะมีพัดลมของชุดน้ำ3ตัวก็อยู่ด้านบนตึกตึกตึก แล้วก็จะเป็นหม้อน้ำแล้วก็ด้านล่างก็จะย้ายลงมาตึกตึกตึกนะครับภาพก็ออกมาก็จะเต็มเคสขาดตัวนี้2ตัวซึ่งตัวนี้มันสามารถใส่เพิ่มได้อีก2ตัวนะครับแต่ว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็สวยถ้าใส่ก็จะดูแน่นเปี้ยจัดเต็มเลยมันก็คือพัดลมทั้งหมดอะถ้าใส่ชุดน้ำไปแล้วอะจะมีทั้งหมด7ตัวนะครับถ้าใส่ตรงนี้เพิ่มอีก2ก็จะเป็น9ตัวนะครับแต่อันนี้ก็คือไม่ได้ใส่ก็จะมีทั้งหมด7ตัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วก็พัดลม ที่มากับเคสเป็นพัดลมรุ่นใหม่ด้วยเดี๋ยวมาดูว่ารุ่นใหม่ยังไงแล้วมันมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันอ่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปให้ช่างมาประกอบช่างน่าจะมาประกอบอย่างนี้แล้วก็ดูขั้นตอนการประกอบกันสักนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีว่าเครื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยไป
ร้านอะ
I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my.
เสร็จเรียบร้อยนะฮะเครื่องนี้ของเราตู้ปลาโค้ง
โอ้ตัว
<laughs> ตู้ปลาคาร์ฟอ่ะเป็นยังไงจากภาพที่เห็นอันนี้ยังไม่เปิดนะอยากลอกมากเลยเนี่ยมันไส้มากเลยเนี่ยมันเป็นฟองอากาศเนาะ
ต้องเอาสักหน่อย
นะ
ต้องเอาสักหน่อยนะ
คือลูกค้าไปก็ต้องลอกอ่ะคือถ้าไม่ลอกมันขี้เหร่นะจริงๆคือมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้ลอก
กลัวมันเป็นรอย
เป็นรอยเหรอ
เออ
มันเป็นรอยยากมากเลยนะกระจกอ่ะคือฮะ
ใหม่ไหมไม่ห่วง โอ้โหพอลอกแล้วแบบ
ใช่คือแบบเปลี่ยนโลกอะเอาง่ายๆว่า ก่อนลอกเนี่ยราคา500ลอกแล้วเป็น 2,000
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวมาเปิดเครื่องให้ดูอ่ะลอกแค่นี้เดี๋ยวปิดให้ลูกค้าคืน จะได้เห็นความสวยจัดเต็ม ของเคสของกระจกเคสนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ปิดกระจกอีกฝั่งนะคือถ้าปิดจะสวยเลยนะครับแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราบอก <laughs> หมายถึงพัดลมอ่ะ
อืม
ที่ตอนแรกที่ถ่าย เปิดคลิปเนาะ
อ่า
ตอนแรกมันมีพัดลมของเคสมาด้านบน3ตัวใช่ปะแล้วเราบอกว่าจะย้ายมาข้างล่างทั้งหมด3ตัวแต่ว่าไม่คือ เอาไปไว้ด้านตรงนี้2ตัวแล้วก็เอามาไว้ด้านล่างตัวหนึ่งนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบหรือว่าลูกค้าจะ request มาก็ได้นะว่าอยากได้แบบนี้หรือว่าอยากเอาพัดลมมาลงด้านล่างทั้งหมดอันนี้ request มาได้นะครับไม่มันไม่ได้ fix ตายตัวว่าจะต้องเป็นยังไงนะฮะอันนี้แล้วแต่ชอบจริงๆนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยลูกค้าแบบที่ส่งมาเป็นแบบนี้ เราก็เลยใส่เป็นแบบนี้ให้ลูกค้าไปนะครับซึ่งนี่ความพิเศษของพัดลม เห็นปะมันจะมีไฟตรงนี้
อ่า
เป็น layer ชั้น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 นี่ไฟมาแล้วอันนี้เราลิงก์ไฟ ทั้งหมดของตัวเคสของตัวพัดลมชุดน้ำลงบอร์ดนะฮะก็คือบอร์ดตัวนี้ที่เป็นตัว B70M Asus Prime Wi-Fi ที่เป็นสามารถปรับไฟ ARGB ได้นะฮะเราก็จะลิงก์ทั้งหมดลงที่บอร์ด ซึ่งไฟทั้งหมดก็จะลิงก์กันผ่านตัวโปรแกรม Aura Sync ปรับได้นะฮะอยากได้โหมดอะไรอยากได้สีอะไรก็สามารถปรับผ่าน Aura Sync ได้เลย เดี๋ยวมาดูของกันอีกทีนึงว่า มีอะไรบ้างเครื่องนี้ในราคา เท่าไหร่วะ เดี๋ยวแป๊บนึง 43,070 บาทต้นคลิปพูดไป 43,000นะฮะ70 บาทตัดทิ้ง นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูมีอะไรนะ CPU อ๋อ CPU เขาน่าจะไปเก็บไอ้กล่อง CPU น่าจะไปเก็บไว้ด้านหลังแล้วเดี๋ยวมาดู CPU อันนี้คือไม่ใช่ CPU นะ อันนี้เขาไม่เรียกว่า CPU นะครับ อันนี้คือ sink ก็คือจะเป็นตัว sink เดิมที่มีมาให้ของ CPU อันนี้ก็คือเป็นของใหม่ที่เราไม่ได้ใช้ไง เพราะว่าเครื่องนี้ใช้เป็นชุดน้ำตัวนี้ก็เก็บไว้นะฮะ ส่วนตัวบล็อกกล่องที่เป็นสีฟ้าจะพับเก็บไว้ด้านหลังเครื่องนะครับ เวลาเคลมประกัน อันนี้มองไม่เห็นมันอยู่ ปิดฝาปิดไปแล้ว มันจะอยู่ด้านในนะครับ เพื่อเก็บไว้เคลมประกันนะครับ จะได้ไม่หาย แล้วก็ CPU เป็นอะไร ใครจำได้บ้าง ตัวนี้เป็น i5 13500 นะครับ เป็นตัว 14 core 20 thread แล้วก็จะมี RAM ก็คือตัวนี้ RAM 2 ตัว ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เป็น Kingston Fury Beast 16 GB 2 ตัว CPU จะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงไหน อยู่ใต้นี้ อยู่ใต้ตัวนี้ไอ้รุ่นนี้
<laughs> รุ่นนี้
รุ่นนี้ CPU จะอยู่ใต้นี้ เพราะรุ่นนี้คือบล็อกน้ำนะฮะที่ระบายความร้อนก็คือเป็นชุดน้ำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าชุดน้ำนะครับ ขึ้นไปข้างบนตรงนี้สนามพัดลมตรงนี้เป็นหม้อน้ำนะครับ เพื่อระบายความร้อนให้กับ CPU นะฮะ ตัวบอร์ดก็จะเป็นตัวทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยตัวแผงเนี่ยทั้งหมดก็คือตัวบอร์ดของเราที่หน้าตาก็คือตัวนี้นี่คือบอร์ดนะครับเป็น ASUS Prime B70M A Wi-Fi DDR4 ซึ่งตัวนี้ก็จะมีรับ Wi-Fi ได้บลูทูธได้เรียบร้อยในตัวไม่ต้องต่อการ์ดเพิ่มหรืออะไรนะครับ Storage ความจุ M.2 คือตัวนี้นะครับเป็นตัว1 TB ความจุ1 TB จากแบรนด์ Zotac นะครับ Read Speed 7,400 write 7,000 อยู่ตรงไหน มองไม่เห็นแน่ๆ ผมบอกเลย นะฮะคนดูมองไม่เห็นแน่ๆ นี่มันอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เอ้าทำไมมันไม่เหมือนกันอ่ะพี่ล่อต้มผมหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่เหมือนในรูป เพราะว่าไอตัวที่เหมือนในรูปมันอยู่ในกล่อง
อ่า
มันอยู่ในกล่อง เพราะว่าเรา ไม่ได้ใส่ให้ นี่เราเอาไปขาย
นี่ โอ้ย
เราเอาไว้ขายตัว 190 รวยรวยนะหยอกหยอกอันนี้ก็คือใส่เก็บคืนลูกค้านะฮะ
รวยเลย
เพราะว่าของตัวบอร์ดเนี่ยมันจะมี sink ของตัวนี้ให้อยู่แล้ว อันเนี้ยแล้วแต่ลูกค้าจะไปเปลี่ยนหรืออะไรก็ได้ก็เอาเนี่ยที่ใส่ไปให้ ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าที่เราใส่ให้อ่ะเพราะว่าให้มันดูเรียบร้อยนะครับ สวยงาม แบบว่าถ้าใส่ของเดิมบอร์ดมันก็จะเข้ากันกับตัว sink ของตัวบอร์ดด้วยนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนเอาเอง แล้วก็จะมีตัวการ์ดจอเนาะการ์ดจอน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือตัวไหนก็คือตัวนี้ นี่ทั้งหมดเนี่ย ชิ้นเนี่ยคือการ์ดจอนะครับจากแบรนด์ Inno 3D เป็น 4060 Ti 8GB นะครับมีอะไรอีกอะชุดน้ำบอกไปแล้วเนาะก็คือนี่ทั้งหมดแล้วก็มีเคสนะครับเคสก็คือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือเรียกว่าเคสนะครับแล้วก็พัดลมที่เห็นก็จะมีพัดลมเคส 1 2 3 4 ที่มาเคสที่เราย้ายลงมาจากข้างบน 3 ตัวมาไว้ตรงนี้ 2 ไว้ตรงนี้ 1 ตรงนี้ของเดิมที่มีอยู่แล้วนะฮะพัดลมดีไซน์ใหม่สวยมากนะครับแล้วก็ power supply แน่นอนว่าทุกคนมองไม่เห็น power แน่ๆตรงเนี้ย ใช่ไหม
ใช่
ไม่เห็นแม้แต่นิดเดียวเลย มีช่วงหนึ่งที่เคสตู้ปลา มีคนถามมาเยอะมากว่า คอมพี่ไม่มี power เหรอครับ
เออ
คอมไม่มี power จะเปิดยังไงล่ะครับ
เออ
power เนี่ยคือต้องบอกว่าเคสตู้ปลาเนี่ยมันจะเป็นเคสที่หนาเนาะถ้าเคสปกติมันอาจจะแค่นี้
อืม
แต่เคสตู้ปลามันจะกว้างพอกว้างปุ๊บมันจะมีพื้นที่ด้านหลังนะครับ power เขาก็เลยถูกเก็บไว้ด้านหลังคือตรงนี้
อ่านี่ไง
นี่เราจะเห็น power จากตรงนี้
อืม
นี่ถ้าดูจากนี้ก็จะเห็นว่ามันถูกแบ่ง part ไว้ตรงนี้
อ่า
บอร์ดมันจะอยู่ช่วงนี้
อ่า
ถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่าง power ก็จะถูกใส่อยู่ในแนวตั้งแบบนี้เดี๋ยวด้านหลังซ่อนไว้นะครับก็จะสวยไปอีกแบบนะครับก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะฮะใครที่อยากจะตามแบบนี้สเปคแบบนี้แล้วก็มีงบประมาณนี้ก็ลองดูเครื่องนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่สวยมากนะครับตรงนี้ก็มีฝาปิดมันอยู่ไหนวะเราเอาไว้ไหนวะอ๋ออยู่นี่
อืม
ลองปิดสักนิดหนึ่ง ใช่อันนี้เป็นฝาตรงเป็นฝา2ชิ้น เนี่ยก็ไปลอกของเขา
ติดให้คืนนะครับ
ไม่เราลอกด้านในอะด้านนอกเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลอกเองอันนี้จะเป็นแบบว่าไม่ต้องใช้น็อตเลยนะฮะก็คือเราจะ
เฮ้ย
สวมซุปลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ตรงนี้ก็จะเป็นกดลงไปอย่างนี้ นี่
โอ้ง่ายดาย
แค่นี้เลยนะครับ
โห
ไม่หมั่นไส้จริงๆเลยอ่ะ
ต้องสักหน่อยแหละ
สักหน่อยเถอะอ่ะเนี่ยอ่ะโอ้โห
โอ้โห มันใสเกิน
สุดยอดกริปมากนะฮะ
โอ้
อ่ะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่อยากแนะนำเผื่อใครที่ชอบแนวตู้ปลานะครับก็เป็นเคสตู้ปลาที่ราคาไม่สูงนะครับราคาค่าตัวเคสเท่าไหร่ครับน่าจะ 2,000 กว่า น่าจะประมาณนี้ซึ่งมันถูกมากถ้าเทียบกับ อย่างถ้าเป็น Jonsbo นะแต่ว่าคุณภาพก็ต่างกันนะครับเรื่องวัสดุเรื่องอะไรมันก็โอ้ คนละเรื่องอันนั้นน่ะ 5,000 กว่าอันนี้ 2190ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 2,190 นะครับถ้า Jonsbo มัน 5,000 กว่าแล้วก็ไม่มีพัดลมให้เลยแม้แต่ตัวเดียว นะขึ้นอยู่กับงบด้วยแล้วก็ ความชอบด้วยนะครับแล้วก็หลักๆมันก็งบอะเนาะใครมีเงินก็ต้องอยากได้ของดีเป็นธรรมดาแล้วของที่ดีกว่าไม่ใช่ว่านี้ไม่ดีนะแต่ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าและก็แพงกว่าอยู่เสมอนะครับแน่นอนทุกอย่างมันมีดีกว่าต่อให้ดีแล้วมันก็ยังมีดีอีกนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้ 43,000 ใครอยากจะตามก็ทักมาได้เลยอยากปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมสเปคตรงไหนก็แจ้งได้นะครับฝากกดติดตาม BONMECOM2 ไว้ทุกช่องทางด้วยวันนี้ลากันไปก่อนกับบอลเมคอม2จัดให้ผม
Three, two, one.